จัดการในสิ่งที่มันจะเป็นแผนงานที่รุดหน้าไปถึงเป้าหมายได้ ความท้าทายของคนที่เป็นหัวหน้างานนะครับ บางครั้งอาจจะมีปัญหาได้ใน2ประเด็น ประเด็นที่1ก็คือว่า มีความกลัวปัญหาครับมันเป็นเรื่องปกติของการทำงานจริงๆนะครับที่ทำงานคนหมู่มากอาจจะมีปัญหาเรื่องคนอาจจะมีปัญหาเรื่องงานอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องลูกค้าอาจจะมีปัญหาใดๆเกิดขึ้นในเรื่องของหน้าที่การงานนี่แหละครับที่เกี่ยวข้องกับงานที่เรากำลังทำอยู่ สำหรับหัวหน้าถ้าเกิดว่ามีสภาวะนี้เกิดขึ้นนะครับคือสภาวะที่กลัวปัญหา กลัวว่าปัญหาจะเกิดกลัวว่าถ้าตัดสินใจงานเรื่องนี้ไปแล้วจะทำให้ก่อเกิดปัญหาจนไม่กล้าที่จะทำอะไรเลยเนี่ย ไม่กล้าที่จะลงมือทำไม่กล้าที่จะสั่งงานไม่กล้าที่จะแนะนำลูกน้อง บางครั้งนี่เป็นหลุมพรางอันหนึ่งของคนที่เป็นอยู่ในระดับหัวหน้างาน มันเป็นความท้าทายของหัวหน้าจริงๆที่จะไม่กลัวปัญหาและกล้าที่จะเผชิญปัญหา เพราะว่าอะไรครับถ้าเกิดเรามี attitude ว่าเรากลัวปัญหานี่ attitude แบบนี้นะครับทัศนคติแบบนี้เนี่ยมันสร้างปัญหา <laughs> มันจะมีปัญหาในการทำงาน แต่ถ้าหากว่าเรามีทัศนคติที่ไม่กลัวปัญหา เราจะสร้างความคิดใหม่เราจะสร้างโอกาสใหม่จากปัญหาได้นะครับเพราะว่าอย่าลืมนะฮะว่าทุกปัญหามันก็มีโอกาสซ่อนอยู่ในนั้นจริงๆโอกาสที่จะพัฒนางานขึ้นโอกาสที่จะทำสิ่งที่ดีขึ้นโอกาสที่จะหาวิธีการทำงานใหม่ๆเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้มันเกิดปัญหา พอพูดถึงเรื่องป้องกันไม่ให้เกิดปัญหานี่มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลย พอปัญหาเกิดขึ้นเราเรียนรู้วิธีการที่จะแก้ไขปัญหาต่อไปความท้าทายก็คือว่าเราต้องป้องกันปัญหาไม่ให้มันกลับมาอีก นี่เป็นความท้าทายของหัวหน้างานจริงๆถ้าคุณหาวิธีป้องกันได้คุณนำพาทีมงานของคุณป้องกันปัญหาได้อันนี้ถือว่าสุดยอดมากๆประการที่2ก็คือว่า ไม่รู้จักการที่จะหาวิธีการที่จะป้องกันปัญหาครับ สิ่งสำคัญเลยนะครับของการเป็นหัวหน้างานก็คือว่าเราต้องคิดเผื่อไว้วางแผนเผื่อไว้ที่จะหาวิธีการที่จะป้องกัน ไม่ให้ปัญหามันเกิด เพราะว่าถ้าปัญหามันเกิดนะมันยุ่งวุ่นวายที่จะต้องตามไปแก้ไข แต่ถ้าเกิดเราสามารถที่จะคิดวิธีการแผนงานระบบงานวิธีการใดๆที่จะคิดเผื่อเอาไว้เลยนะครับว่าปัญหานี้อาจจะเกิดขึ้นปัญหานี้อาจจะเกิดขึ้นเราวางระบบเพื่อเป็นแนวป้องกันปัญหาไว้ก่อน การวางระบบที่เป็นแนวป้องกันปัญหาเนี่ยนะฮะมันจะช่วยทำให้ป้องกันไม่ให้ปัญหามันเกิดแล้วพอไม่มีปัญหานะครับปัญหาไม่เกิดเราไม่เสียเวลาที่ต้องไปแก้ไขปัญหา เราเอาเวลาของเราไปจัดการในสิ่งที่มันจะเป็นแผนงานที่รุดหน้าไปถึงเป้าหมายได้เราจะเอาเวลาของเรานะครับไปจัดการไปวางแผนเพิ่มเติมที่ทำไงให้งานของเรามันก้าวหน้าขึ้นไปอีกงานของเรามันเร็วขึ้นไปอีกงานของเรามันกระชับขึ้นไปอีกงานของเรามันเกิด productivity มากขึ้นไปอีกงานของเราเกิดผลงานมากขึ้นไปอีก ความท้าทายมันอยู่ตรงนี้แหละครับ ว่าเราเนี่ยจะ สามารถคิด วางแผนวางระบบงานที่จะป้องกันไม่ให้มันเกิดปัญหาเกิดขึ้น ดังนั้นครับเพื่อนๆครับ เป็นหัวหน้าครับระวังพลาด2เรื่องนี้ครับ 1. กลัวปัญหาจนไม่กล้าทำอะไรเลย 2. ไม่คิดวิธีการป้องกันปัญหานี่นะ เราพบกันครับที่จุดสูงสุดของความสำเร็จ ผมคุณชาย พงษ์ศักดิ์สร้างถิ่น สวัสดีครับ เพื่อนๆครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้และคิดว่าคลิปนี้ เป็นประโยชน์แบ่งปันให้กับคนที่คุณรักครับ แชร์ออกไปนะครับ และฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe นะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปที่ผมจะทำต่อไป และแน่นอนครับ ทุกการกดที่ท่านกดให้ผม มันเป็นกำลังใจให้ผมมากเลยทีเดียว ขอบคุณและสวัสดีครับ